สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาติดตามการปลูกพืชไร้ดินนะครับ แตงกวานะครับที่เราปลูกใส่ลังนะครับ โดยไร้ดินนะครับ ได้2 สัปดาห์นะครับ กัด ผลิดอกผลิใบออกมานะครับ หลายเติบแล้วครับ พร้อมที่จะเริ่มเติบโตต่อไป เอาปลูกไว้สี่ลังนะครับ ก่อนหน้านี้ถ่ายพี่น้องเบิ่งต้นน้อยๆนะครับ มาตอนนี้ต้นใหญ่แล้วนะครับ ตัวนี้มีดอกแล้วครับเนี่ยเริ่มสิออกดอกออกผลแล้วครับเนี่ย นะครับ เล็กๆตรงนี้นะครับ นี่เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว มันสิออกดอกไวแท้พี่น้อง แค่2 สัปดาห์เอง ตัวนี้แตงโมนะครับ แตงโมเข้ามาเสริม มีแตงโมด้วย มีถั่วฝักยาว เอาถั่วฝักยาวมาเสริมนะครับ อันนี้เริ่มออกรากแล้ว เริ่มดอกแล้วว่าสั่น <laughs> เริ่มสิออกดอก เนี่ย
ว่ามันแตงหน่วยใหญ่เลยแตงสั่น
ฮะ
แตงฟัน
เขาเรียกแตงอะไร
แตงกวาหน่อย
แตงกวาเล็ก นะครับ แตงย่านนะ อันนี้แตงโมตัวนี้สิรอดบ่นี่ แตงโมถอนมา รอดหรือไม่รอด ต้นนี้ต้นยังนี่
ต้นผักแพว
ต้นผักแพรวทำไมมันมี รอยตายรอยอะไรเริ่มจะแตกใหม่บ่
มันแห้งแล้ว
มันเริ่มจะแตกใหม่บ่ อันนี้คือ2 สัปดาห์แมันบ่ ที่เฮ็ดไว้
แตงกวาน่ะ2 สัปดาห์
ฮะ
แตงกวาน่ะ
แตงกวา2 สัปดาห์ เอาไปใส่อีกลูกชายข่อย โอ้ย ไปทางไหนอีกนอนน่ะ ฝั่งนี้ป้าหน่อยมาเอา พริกลงกระถางนะครับ ป้าหน่อยเอาพริกลงกระถาง คือบ่เฮ็ดพริก ไร่ดินคือทางนั้นหรือมันจากไหน
แล้วก็มันมีกระถางแล้วก็
โอ้นี่เต็มอยู่เนี่ย
บ่ทันได้เตรียมรัง
ลังเต็มเลย โอ้สาธุครับเนี่ย มะเขือเทศนะครับมะเขือเทศ ไม่มีคนกินครับเขาเอิ้นมะเขือเทศอหย่างเนี่ย
มะเขือเทศเชอรี่
ฮะ
มะเขือเทศเชอรี่
ทำไมลูกเล็กแท้
มันกินสด
กินสดๆดิบๆนี่บ่ มีคนกินบ่บ่เนี่ย ฮะ ผู้ใดกิน
เด็กที่ค่ะที่โรงเรียน
ต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ บำรุงผิวพรรณ ออกลูกสุกเต็มอยู่นะครับพี่น้อง แต่ว่า ผู้เฮ็ดบ่กินผู้กินบ่เฮ็ด ฝั่งนี้มาเบิ่งแหนครับ เออหยังเกาะ แหนแดงแต่ว่าเขียวเลยครับ เวลามันตายมันสีแดง ถ้ามันเยอะต้องเอาไปให้ไก่นะครับ รีบเอาไป แล้วก็ให้เขาขยายพันธุ์ใหม่ ตอนนี้น่าจะเป็นจอกใช่ไหม อันนี้อันตรายนะ ปลูกไว้ในหนองนี่มันจะเต็มเลย
ขยาย
อันนี้ขยายมากครับทั้งฝั่งนี่นะครับ หลายนะครับ หลายแน่น โอ้ เอาไปให้ไก่กินได้แล้วนี่ มันเยอะมากเลยนี่ ตัวนี้เขากำลังมาเพาะเลี้ยงเพิ่มเติมนะครับ ฝั่งทางนี้ แต่บ่ทันใหญ่ปานใด คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า จบที่คำว่า แหนแดงทำไมสีเขียว สวัสดีครับ